เอาล่ะให้ไวเลย
อย่าได้คิดตกติกเชียวนะ ศัตรูมา ซุ่มโจมตีเหรอ พวกเรนานบุกมาหรือไงกันน่ะ ต้องรีบหาทางออก ต้องรีบไปจากที่นี่ให้ไวที่สุด ใครก็ตามที่สู้ได้ไปหยิบอาวุธมา
หน่อยแน่พวกมันรู้ได้ไงว่าเราอยู่นี่อะ
เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย มีการต่อสู้แบบนี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดหรือไงกันน่ะ แค่นั้นละ อะไรกันพวกดานานเหรอ นี่ ผู้หญิงจากเรนานที่ถูกพามาที่นี่น่ะตอนนี้ไปอยู่ไหน เรื่องนั้นน่ะ รีบๆพูดออกมาซะ ฉันต้องการคำตอบไอ้พวกกบฏ คำตอบของฉันคือไปตายซะยังไงล่ะ ว่าไงนะไอ้พวกทาสนี่ กล้าพูดกับทหารของเรนานแบบนี้เหรอ ต้องบอกมาไม่งั้นตาย พอกันทีกับเรื่องแบบนี้ นี่คือการต่อสู้ของฉัน ยังไงก็ต้องลงมือแล้วใครจะไปยอมง่ายๆกัน ฮึดมังกรพังงาด รับนี่ไป ฮึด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  เฮ้ย นี่แน่รับไป หายไปซะ